สภาพที่มีลมผมไม่รู้จะทำไง ผมจะลองด้วยอันนี้ก่อนนะครับ ลองเป่าลมเข้าไป Firemaple เขาออกเตากับหม้อตัวใหม่มา
ครับพี่
เนี่ย มันคือ Firemaple Mars Radiant Stove System ก่อนเขาบอกว่าพี่ครับมันดีกว่าเยอะเลยนะ ผมบอกว่าถ้าจะให้ผมเปลี่ยนอะไรเนี่ย สักอย่างเนี่ยมันยากกับเพื่อนคู่ใจที่ใช้ด้วยกันมานาน วันนี้เราก็เลยจะมาทดลองกันด้วยน้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร เท่ากันใส่เข้าไปในทั้งสองหม้อเนี่ย แล้วลองต้มดูซิ ในสภาพเดียวกันว่าอะไรมันจะเดือดก่อนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูนะก่อน มา ต้มปุ๊บ เดี๋ยวผมจะลองจับเวลาไปด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม นะของผมรักไก่เลย
ผมติดแล้วครับ ติดง่ายมาก
อ่า ผมเปิดไฟอัดเต็มเหนียวเลยตอนนี้ จับเวลา
เดี๋ยวมาดูกันว่าผมหรือพี่ใครจะเดือดก่อนกัน
ผมว่ายังไงอะ คลาสสิกสไตล์ที่มันไม่มีอะไรเลยแบบเนี้ย มันก็ยัง work อยู่นะในดวงใจของผม แต่ว่าถ้ามันไม่ดีจริงๆ ผมก็ไม่อยากเปลี่ยน ใช่ไหมของที่อยู่กับเรามาเนิ่นนานเนี่ย แอบดูดิ นะ
เดี๋ยวพี่มาดูนะครับว่าผมอ่ะมันเดือดไวจริง
พอๆกัน พอๆกัน จมแล้ว
ความร้อนนี่พุ่งเลยครับ
ครึ่งนาทีครึ่งนาที
เร็วมาก โอ้
ห้าสิบองศา โอ้ อ่า ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกัน
อ่าแต่ผมควันมาแล้วนะครับของผมควันมาแล้วนะครับ
ฮะ แต่ตอนนี้ไป ห้าสิบวินาที
เนี่ย ของผมเริ่มเดือดแล้วนะครับควันมาแล้ว
ของกรนี่ หกสิบกว่า
หกสิบแล้วครับ
ของผมทำไมดูมันยังเฉยเมยอยู่ ตอนนี้หนึ่งนาทียี่สิบวินาทีครับ
เทคโนโลยีเรเดียนเนี่ยมันให้ความร้อนสูงครับไวกว่าเยอะครับ
โห ขึ้นไปจะถึง แปดสิบ องศาแล้วครับ
โอ้ของผมมาแล้วครับ
ของผมยังสงบเสงี่ยมเรียบร้อย เริ่มมีเม็ดเม็ดขึ้นมา
ผมใกล้เดือดแล้วนะครับพี่ไวมาก
ของกรจะเก้าสิบละโอ้แล้วฟองมันขึ้นมาถึงริมหม้อเลยตัวเนี้ย
ใช่ครับ
มันน่าจะ
กระจายความร้อนได้สูงมากนะครับของผมเดือดแล้วครับแป๊บเดียวเอง
ตาย เดือดแล้วครับ สองนาที
ครับผม
สองนาทีของผมยังเนยเนยอยู่เลย ยังแบบ
ยังแปดสิบองศาอยู่เลยครับ
<laughs> โอเค ถ้าอย่างนั้นก็
ชัดเจนครับ
อ่ะ ถ้าตอนลมพัดๆล่ะ สภาพที่มีลมผมไม่รู้จะทำไง ผมจำลองด้วยอันนี้ก่อนนะครับ ลองเป่าลมเข้าไป ก็ไม่ดับในทันทีนะครับ อ่านี้เป่าจ่อๆอย่างนี้เลย
อ่าตอนนี้ยังให้ความร้อนสูงนะครับ ไม่สูญเสียความร้อนเลย
อ่าก็ไม่ดับแต่ว่าถ้าสังเกตดูตัวไฟอ่ะจะหายไปกว่าครึ่งแต่ว่าไม่ดับนะครับ
ครับ
แต่ตัวไฟอ่ะหายไปเป็นที่แน่นอนว่า
เราสูญเสียความร้อนแน่นอนครับถ้าเจอ
สูญเสียความร้อนแน่นอนไหนลอง
ถ้าลมแรง
เพื่อให้ชัวร์ลองเอาหม้อออกมาดิครับ ลองเป่าไปที่หัวเตามันตรงๆเลย
นี่ครับ หัวเตากว้างนะครับ กระจายความร้อนได้ทั่วถึงมาก
หัวเตากว้างมัน มีจุดที่ดับไปประมาณหนึ่งในสิบ
ครับ
แสดงว่า ผมยอมละ อันนี้อาจจะได้เป็นเพื่อนคู่ใจใหม่
ครับผม
ครับ